ผู้ที่มาถามวันนี้ก็จะให้ผมคุยเรื่อง วังแพร่งนรานะแพร่ง นรานะครับ ซึ่งก็ชื่อนี้สำหรับคนสมัยใหม่นี้คงจะ อึดอัดทีเดียว นะ วังคงจะเข้าใจแพร่ง แพร่งนั้นไม่เข้าใจคนสมัยใหม่นี่นะครับ ก็ พูดง่ายๆก็คือตำบลนั่นเองนะ นราก็มาจากพระนามของ กรมพระนราธิปประพันธ์พงศ์ เจ้าของวังแพร่งนรานะครับ เอาละครับ เรียนที่ทราบซะก่อนว่าผม เกิดไม่ทันนะฮะ ผมเกิดเมื่อปีพ.ศ. 2480 แล้ววังแพร่งนรานั้นน่ะ หมดไปตั้งแต่ท่านเจ้าของวัง ท่านสิ้นพระชนม์ไปใน สมัยรัชกาลที่ 7 ประมาณปี 2474 นะฮะ เพราะฉะนั้นก็ ไม่มีวังแล้ว คงเหลือแต่พระตำหนักอยู่ หลังหนึ่งแล้วก็มีแต่เอกสารที่ปรากฏอยู่ผมก็เรียนรู้จากเอกสารทั้งหมดนะครับ ก่อนอื่นจะต้องเล่าให้ฟังก่อนว่า กรุงเทพ ก่อนที่จะมีวังที่กล่าวถึงเนี่ย ก็ พื้นที่ก็ไม่ได้ขยายใหญ่โตขนาดไหนนะครับ มันจะมี พระราชวังหลวง ก็คือวังหลวง วังหน้าซึ่งปัจจุบันก็ เป็นของอพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติกับมหาวิทยาลัย ธรรมศาสตร์แล้วก็วิทยาลัยนาฏศิลป์ ส่วนหนึ่ง ครึ่งหนึ่งของท้องสนามหลวงปัจจุบันนะฮะ แล้วก็ มีคลองคูเมือง ซึ่ง ขุดออกไปสู่แม่น้ำเจ้าพระยาทางด้านเหนือก็คือ บริเวณของ ท่าช้างวังหน้านะครับ แล้วก็โค้ง ไปออกที่ ปากคลองตลาดหรือโรงเรียนราชินี ตลาดดอกไม้เนี่ยนะครับ น่ะเขาเรียกว่าเกาะรัตนโกสินทร์ ตอนใน ซึ่งพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกทรงสร้างขึ้นในตอนต้น คลองที่ ผมกล่าวไปสักครู่นี้ เขาเรียกคลองคูเมืองเดิม นะฮะ ถ้าเกิดเราไล่ไปตั้งแต่ปากคลองทางด้านปากคลองตลาดมันก็จะผ่าน ใกล้ๆกับ ตอนทิศเหนือที่สุดของท้องสนามหลวงผ่านแม่พระธรณีบีบมวยผมหรือสะพานผ่านพิภพลีลา ผ่าน คลองคูเมืองหลังกระทรวงยุติธรรม หลังกระทรวงกลาโหม แล้วก็ผ่านไปสู่ วัดราชบพิตรทางด้านซ้ายมือวัดราชบัณฑิตทางด้านขวามือ วังสรันลม ศาลเจ้าพ่อหอกลองบ้านหม้อ แล้วก็ไปออกที่ ปากคลองตลาด เนี่ยก็คือ สมัยรัชกาล1 2 3นะฮะ ต่อมา ก็ขุด คลองที่สองเป็น ก็เรียกคลองบางลำพู เข้าทางวัดสังเวช วิทยาราม แล้วก็ อ้อมขนานไปกับคลองคูเมืองเดิม เราเรียกว่าคลองบางลำพูเพราะว่ามันผ่านบางลำพูนะฮะก็ผ่านตลาดยอดผ่านสะพานนรรัตนราชสถาน ผ่าน วัดบวรนิเวศวิหาร อ้อมมาจนกระทั่งถึง กำแพงเมืองคือป้อมพระการ คือผ่านฟ้า นะสะพานผ่านฟ้าลีลาศแล้วก็วิ่งต่อไปหน้าคุก นะฮะ หน้าคุกแล้วไปถึงสะพานหัน แล้วไปออกปากคลอง ที่ ใกล้ๆวัดเลียบนะฮะ ก็ ตอนใต้ของ สะพานพุทธยอดฟ้าเขาเรียกคลองโอ่งอ่าง เพราะสมัยก่อนนี่มีโอ่งมีอ่างเข้ามาขายอยู่นั้นเยอะมากเลยนี่ก็เป็นคูเมืองชั้นกลาง ชั้นที่สอง นะฮะ ตอนที่เกิด คูเมือง อันที่สองขึ้นมาแล้วเนี่ยจึงทำให้เกิดกรุงเทพชั้นกลางขึ้นมาเนี่ย จึงได้เริ่มมีวังต่างๆ กระจายออกจาก ชั้นในสุด มาเป็นชั้นที่ชั้นกลาง และวังที่เราจะพูดกันวันนี้คือวัง แพร่งนราเนี่ยก็อยู่ ระหว่างคูเมือง ชั้นในกับคูเมืองชั้นกลาง หลังจากนั้นพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวก็สั่งขุด คลองที่สาม จากปากคลองเทเวศ ผ่านมา ใกล้ๆกับ บริเวณที่ ปัจจุบันนี้เป็น มหาวิทยาลัย การช่าง นะฮะ ก็ คลองเทเวศเนี่ยก็จะ มีถนนขนานไปเลยคือ ถนนขนานก็คลองไปด้วยโดยตลอดเลยตั้งแต่ปากคลองที่จากตำบลเทเวศเนี่ย เรื่อยมา ก็มาผ่าน วังแดง มาผ่านสะพาน มัฆวานรังสรรค์ ผ่านวัดมงกุฎ ผ่าน วัด อีก 2-3 วัดคือวัด ทหารบกอะไร วัดสมนัสวิหาร แล้วก็ผ่าน สะพานขาว นะฮะสะพานจตุภาคนะ แล้วก็ โบเบ
เทพศิรินทร์
นะฮะ ไปออกนู่น กษัตริย์ศึก หัวลำโพง แล้วก็ไปออกสู่แม่น้ำเจ้าพระยากกปากคลองสี่พระยา อันนี้เป็นคูเมืองชั้นนอก ที่ดินที่เกิดขึ้นอีกรอบหนึ่งเนี่ยเป็นรอบที่3เนี่ยรอบที่1คือวังหลวงรอบที่2คือที่ผมบอกแล้วคือวังที่เราจะพูดวันนี้ แต่รอบนอกสุดเนี่ย จะเป็นวังของลูกรัชกาลที่5เป็นส่วนใหญ่ นะครับก็ยิ่ง รัชกาลเพิ่มมาวังก็ออกไปอยู่ข้างนอกเมืองทุกทีหลังจากนั้นพอออกจากเขตคลองที่3ไปแล้วทีนี้กลายเป็นทุ่งนาเลย หัวลำโพงอะไรเหล่านี้นะฮะไปจนกระทั่งถึง คลองแสนแสบออกไปจนกระทั่งถึงบางกะปิ ถึงสุขุมวิท ถึงรามคำแหงปัจจุบันนี้นะครับ นี่ก็คือเรื่องของ3ชั้นของกรุงเทพเอาล่ะ ในสมัยรัชกาลที่4เนี่ยครับเราไม่มีค่อยถนนนะ เราไปไหนด้วยเรือขุดคลองเสมอ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวตัดถนนสำคัญขึ้น3สาย ซึ่งก็ทุกคนจะท่องเลย เจริญกรุงบำรุงเมืองเฟื่องนคร คือถนนเจริญกรุง ฝรั่งเรียกว่านิวโรด ตัดตั้งแต่ พระบรมมหาราชวัง คือ หลักเมือง วิ่งตรงไปออกถนนตกเลย เป็นถนนใหม่ สมัยรัชกาลที่4ก็ใช้ฝรั่งมาใช้เป็นที่สำหรับขี่ม้าออกกำลังกายตอนเช้า นะก็เป็นถนนตรงสายเดียวที่ยาวมากเลย คือถนนเจริญกรุงปัจจุบันนี้มันก็ กลายเป็นย่านการค้าตลอดสายเลยนะครับ ส่วนถนนบำรุงเมืองเนี่ยเป็นถนนที่ ตัดมาจากคลองเตย นะฮะ คือถนนพระรามหนึ่งนั่นเองนะฮะแล้ว วิ่งเข้ามาจนกระทั่งถึง สะพานกษัตริย์ศึก ตั้งแต่สะพานกษัตริย์ศึกเป็นต้นมาเนี่ยเปลี่ยนชื่อเป็นถนนบำรุงเมือง วิ่งเข้ามาจนกระทั่งถึง บริเวณที่เป็น โรงประปาแบนสี ผ่านวัดสะเกตทางด้านขวามือ แล้วมาชนภูเขาทอง นะฮะแล้วก็ เข้ามาสู่ สำราญราษฎร์มาถึงเสาชิงช้า โบสถ์พราหมณ์ แล้วก็วิ่งต่อมาจนชนพระบรมมหาราชวังคือถนนบำรุงเมืองนะฮะ ส่วนถนนเฟื่องนครคือถนนที่ต่อระหว่างถนนเจริญกรุงกับถนน บำรุงเมือง ถนนเฟื่องนครเนี่ยครับ แรกทีเดียวก็สั้นนิดเดียวต่อมาท่านขยายขึ้นไปทางทิศเหนือเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นถนนตะนาว นะแล้วก็ออกไปสู่ บางลำพูนะฮะเพราะฉะนั้น เมืองสมัยรัชกาลที่ 4เนี่ย ก็ได้กันเดียนะฮะ ก็ถนน หลักๆก็คือเจริญกรุงบำรุงเมืองเฟื่องนคร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่รัชกาลที่ 4เนี่ย ท่าน เกิดในสมัยรัชกาลที่ 1นะฮะ แล้วก็รัชกาลที่ 2ก็เป็นพระราชบิดาของท่าน ท่านก็ประทับอยู่ที่พระราชวังเดิม คือฝั่งธนบุรีที่ปัจจุบันเป็นกรมอู่ทหารเรือเนี่ยนะครับ จนกระทั่งพระชนษาครบบวช ก็ทรง ผนวด ก็ไปประทับอยู่ที่วัดสมรายวัดสมรายก็คือวัดที่ชื่อว่าวัดราชาธิวาสปัจจุบันนี้ บวชยังไม่ทันเท่าไหร่เลยครับ รัชกาลที่ 2ก็สวรรคต รัชกาลที่ 3ก็ เถลิงราชสมบัติขึ้นเป็นพระเจ้าแผ่นดินนะฮะ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเนี่ยอ่อนกว่าพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าตั้ง10 กว่าปีนะฮะ เพราะฉะนั้นท่านก็เลยบอกอ้าวเจ้าจะบวชก็บวชไป ให้มีความสุข จะช่วยดูแล ราชบัลลังก์ไว้ให้ศึกเมื่อไหร่ก็มา ก็ปรากฏว่า ครองราชย์27 ปี ไม่ศึก นะฮะ รัชกาลที่ 3ครองราชย์27 ปีพอสวรรคตรัชกาลที่ 4ถึงได้เสด็จกลับมาเป็นพระเจ้าแผ่นดิน เมื่อพระชนษา47นะฮะ เพราะพระชนษา47เนี่ย ท่านเคยมีลูกก่อนบวช2 คน ลูกชายทั้งคู่เลยเป็นลูกที่เกิดจากหม่อมที่ชื่อแม่น้อย เป็นหลานพระเจ้าตากสินนะฮะ แล้วก็ พอท่านบวชทั้งสององค์นี่ก็ รับราชการต่อมาเป็นเวลา27 ปี เพราะฉะนั้นพอท่านเป็นพระเจ้าแผ่นดินปั๊บเนี่ยลูกหัวปีท่านสองคนเนี่ย อายุเข้าไป30 เศษแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นก็เป็นผู้ใหญ่มากเลยนะฮะ พอท่านเป็นพระเจ้าแผ่นดินปั๊บ ก็มีคนถวายเท้านาง เจ้าจอมอะไรต่างๆมากมาย แล้วก็อภิเษกสมรสด้วยอะไรด้วยหลายๆอย่างเนี่ย ก็มี พระราชโอรสพระราชธิดา ประสูติ ท่านครองราชย์ตั้งแต่ปีตั้งแต่ พระชันษา 47 เนี่ย เป็นเวลาประมาณ 16 ปีนะฮะ ในระยะเวลา 16 ปีเนี่ย ทำให้ท่านมีลูกหลายองค์นะฮะ มี จำนวนถึง ใกล้ๆ 80 นะฮะทั้งชายทั้งหญิง ซึ่งก็มีบัญชี เป็นพระราชโอรสพระราชธิดาของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งเขาบอกว่า มีพระราชโอรส 39 องค์ มีพระราชธิดา 43 องค์ แท้ง 2 องค์ รวมแล้วเป็น 84 ทีนี้ พอท่านเป็นพระเจ้าแผ่นดินปั๊บเนี่ย ก็มี ผู้ถวายตัวเข้าไปเป็นเจ้าจอมอะไรต่างๆนานาเนี่ยท่านก็เริ่มต้นมีลูก นะตั้งแต่ เป็นพระเจ้าแผ่นดินแล้ว เป็นพระเจ้าแผ่นดินแล้วท่านมีลูกสาวคนโตเลย คือพระองค์เจ้ายิ่งเยาวลักษณ์ นะฮะพระองค์เจ้ายิ่งเยาวลักษณ์ เป็นลูกของ เจ้าจอมมารดาแพร แล้วก็ท่านก็มีลูกสาวคนที่สองที่พระองค์เจ้า ทักษิณชานะฮะ ก็เป็นลูกของเจ้าจอมมารดาพึ่ง แล้วท่านก็ อภิเษกสมรส เป็น กับ สมเด็จพระนางเจ้าโสมนัสวัฒนาวดี แล้วมี พระองค์เจ้าประสูติมาองค์หนึ่ง แล้วก็พระองค์เจ้าโสมนัสก็สวรรคต ก็เลยสร้างวัดโสมนัสวิหารให้ ท่านก็มา มีพระมเหสีใหม่องค์ที่สองคือสมเด็จพระเทพศิรินทรามาตย์ซึ่งได้มีลูกออกมาเป็นพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5เอาล่ะนะฮะ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยจึงเป็นลูกชาย เจ้าฟ้าองค์ใหญ่ นะฮะของท่าน ก็ หลังจากนั้นท่านก็มีน้องๆประสูติตามมาอีก เพราะฉะนั้นพอรัชกาลที่ 4สวรรคตปั๊บเนี่ย รัชกาลที่ 5เพิ่งจะอายุประมาณ16 15 16 ปีเท่านั้นเอง น้องๆอีกจำนวนมากมายยังไม่ได้โกนจุกยังไม่ได้โสกันเลย เพราะฉะนั้น เกือบจะยังไม่มีใครได้ออกวังเลยนอกจากเจ้าพี่ใหญ่สององค์ที่ประสูติก่อนเป็นพระเจ้าแผ่นดิน นะคือกรมหมื่นมเหศวรศิววิราชกับกรมหมื่นวิษณุนาถนิพาธรสององค์ที่มีวังแล้ว นอกนั้นซึ่งสององค์นี้ก็ได้วัง ใกล้ๆกับ วังลำพู นะซึ่งต่อมาก็ สิ้นพระชนม์ไปทั้งสององค์ก็ ถวายที่คืน ก็เลย กลายเป็นวัดสร้างเป็นวัดต่อมานี่รัชกาลที่ 5เนี่ยครับท่าน เป็นพี่ชายใหญ่ เพราะฉะนั้น ท่านก็ต้องดูแลน้องๆแทนพ่อ สิ่งแรกที่ท่านต้องทำคือให้การศึกษากับน้องทุกองค์ ข้อ2ก็คือ พออายุโตเป็นหนุ่มเป็นสาวก็ต้อง โสกัน ถ้าเป็นชายก็ต้องเสด็จออกวัง องค์หญิงก็ต้องอยู่ในวังหลวง นะฮะ ตรงนี้แหละครับทำให้ท่านต้อง จัดแจง มอบที่ดินให้เป็นวังของน้องๆทุกองค์ โดยตลอด ลูกๆของรัชกาลที่4จึงได้ที่วังซึ่งไม่ใหญ่โตนะฮะพออยู่เท่านั้นเองนะฮะ ในบริเวณ กรุงเทพชั้นกลาง แล้วหลายพระองค์ทีเดียวจะได้วังอยู่ ริมคลอง หลายพระองค์จะอยู่ บนถนนเฟื่องนคร ถนนบำรุงเมืองนะฮะ รวมทั้ง กรมพระนราเนี่ย ก็ได้ที่ดินซึ่งรัชกาลที่5เป็นผู้จัดให้ไม่ใช่รัชกาลที่4จัดให้เพราะว่า กรมพระนราเนี่ย ท่านเป็น พระราชโอรสเกือบปลายแถวแล้วนะฮะ ท่านอ่อนกับพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว8 ปีนะฮะ ก็ท่านประสูติเมื่อวันที่ 20 พฤศจิกายน พ.ศ. 2404 นะฮะ ก็อ่อนกว่ารัชกาลที่5 8 ปี